ของประเทศนี้นะฮะได้แก่สมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดซึ่งตรงของเราหรือว่าเกี่ยวพันกับการสัมผัสผู้สัมผัสใกล้ชิดหรือเข้าไปในสถานที่เสี่ยง
ในพื้นที่ของเราเนี่ยก็ยังมีการ ยังไม่ได้ มีคำสั่งห้ามเด็ดขาดในกิจกรรมต่างๆเพียงแต่ว่าให้ ใช้มาตรการในการคัดกรองที่ค่อนข้างสูงในการควบคู่ไปกับการปฏิบัติ
ก็มีการประกาศล็อกดาวน์ไปตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนก่อนช่วงคริสต์มาสเราก็ต้องจะต้องสังเกตนะครับต่อครับ ครับถ้าเกิดขยายกราฟนะครับจะเห็นว่า สถานการณ์ของเราหรือว่าเกี่ยวพันกับการสัมผัสผู้สัมผัสใกล้ชิดหรือเข้าไปในนี้ก็คือมีประวัติสัมผัสกับใน จุดที่มีความเสี่ยงอย่างใหม่นะฮะเจอในหลายจังหวัดเหมือนกันได้แก่สมุทรสาครสมุทรปราการแล้วก็ชลบุรีแล้วก็กองเชิงรุกในชุมชนนะครับในจำนวนห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายเนี่ยก็ดาวแค่สองรายครับต่อครับ ครับตรงนี้เรื่อง state quarantine ในจังหวัดอื่นๆที่มีการเจอคนป่วยเพิ่มขึ้นด้วยยกตัวอย่างเช่นใช้ก็พิชออกมาให้เป็นห้าข้อตรงนี้ครับก็คือ D M H T T นะ
สามารถอยู่ได้จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
เดินทางออกนอกพื้นที่นะครับในสถานการณ์อย่างนี้เราจะกวดขันคนที่เข้ามา หลบหนีเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติต่างๆที่เข้ามาใหม่ๆสดๆพวกนี้จะต้องกวดขัน
ด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านอีกข้อหนึ่งก็คือ เพื่อป้องกันและก็เฝ้าระวังก็ผ่านการตรวจโควิดนะคะก็จะต้องยื่นคำขออนุญาตทำงาน
ที่มาจากจังหวัดกระบี่นะครับ
วิธีการที่ทางกระทรวงกำหนดนะคะแล้วก็ในส่วนของการ
เข้ามาร่วมนะฮะแล้วก็ของทางจังหวัดตากนี่เป็น คนชาวเขมรที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ได้รับเชื้อเหมือนกันเอ้ยแล้วแล้วก็มีการติดเชื้อเหมือนกัน
นะครับย้ำว่าทุกบ่อน ไม่สามารถเปิดได้นะทุกบ่อนไม่ว่าจะเป็นบ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ต้องมีมาตรการในการควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับ